สราชวงศ์ครับผม มาหอนมาถึงแล้วครับผม
อ่ะสร้างอยากสู่สี่แปดนะครับพี่น้อง แจ้งยังอยากได้สี่สิบห้าแปดสิบห้ามาคุยกันเมือง มาต่อรองกันเมืองนะครับ
กับนิดเดียวท่านนิดเดียวตูดใส่กัน ไผศีสละทางไหนนะครับ ตูดใส่กันท่าน เหลือผมไฟ ฐานละหกบ้าง
สามหมื่นมึงหัน เปิดราคานี่เล่าดิเราเรียนว่าสามหมื่นกว่าบาทจะว่า ว้ายบ่เรียนแล้ว เรียนว่าเงินสามหมื่นกว่านี่ เดี๋ยวให้เล่าด้วยราคานี่
สามห้าแปดห้ามีคนอยากบ่ครับมา ราคาเก่า
โอ้โทษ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  เงินสามหมื่นกว่าบาทเขาเปิดให้เจ้าหาเขา เจ้าเรียนง่ายๆเลย
สี่สิบแปดสิบห้า อ่ะ หนึ่งหมื่นสี่นะครับช่างสี่สิบแปดสิบห้านะครับพี่น้องกับ คุยเสวนาเลยนะครับหนึ่งนาทีนะครับผม
หยอดแสงเต็มๆเลย
สิบห้ากำปั้นไง
สี่สิบแปดสิบห้าลุงเมืองศรี
เป็นข่ายที่ต้องแต่งตัวเร็วนะครับผม แต่งตัวเร็วแห้งครับข่ายนี้ ขึ้นเปรียบเดียวแต่งแต่งตัวเรียบร้อยไปแล้วครับ
ผ่านไป จากกันลงมา อ่ะอีก อีกสองร้อย
ไม่เห็นไม่เห็นพี
มื้อนี้หางามแห้งครับมื้อนี้
ไม่เห็นไม่เห็น สวยงาม
กับสองร้อยสามสิบแล้วนะครับ
ลงบอกไก่นะครับลงไปบางทีนะ ลงบอกไก่นะฮะ
ครับยกมือด้วยการอนุมัติอนุมัติด้วยการยกมือท่านยกมือนะครับครับผมเดี๋ยวปัจจุบันพวกผมหมดท่านได้เลี้ยงนะครับ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้เรื่อย ขอให้ทีมงานสราชวงศ์ จงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
ไปลูกไป
เบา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  เบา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  ไปได้นะครับ
ว้ายขวดไหลกบครับผมเดี๋ยว
กับการเดินทางก็ถือว่าดีนะครับ สิหมาน หรือบอ
เดี๋ยวหามุมใหม่ครับผมแป๊บนึง
บ่มีผู้ใดช่วยยังได้แล้ว หัวกลับมาคุยกับเอ หรือว่าที่นั่นหัวทองคำ กับทางแอดเทวดาขยับได้เลย ทิศทางการเดินทางดีมาก องศาพอประมาณ เบิ่งกันเด้อท่าน
การเผาการล่างทำงานต่อเนื่องครับ องศาอย่างเดียวนะครับ
กับรูปลักษณ์แบบนี้มันกะสีไหลออกซ้าย นะสีไหลออกซ้าย
หัวไฟก็เปิดเรียบร้อย
กับดอกเพชรตั้งแต่นะครับดวงว่าน้อยอยู่หลังสุดจับเวลา หลังสุดจับเวลาเด้อเนื้อวุ้อ้อยนะครับ
หางดี
ก่อนยังติดบางๆ กับทาง ตากล้องทุกตากะให้ความสนใจ ในการส่องในการจ้อง
องศากะพอได้อยู่ครับผมมื้อนี้ แต่ว่าก็
ควันติดบางๆหมุน
กลุ่มลงมาหน่อยนึงนะครับผมหลายเติบ
เป็นวงแคบ
ร้อยสามสิบพันไป
ร้อยสามสิบคะแนนผ่านไปครับผม ลุ้นว่าสิเบาหรือบ่นะครับผม เลขกำกับคือ สี่สิบ แปดสิบ ครับมื้อนี้
เรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวเราฟังเวลาสุดท้ายจากกรรมการนะครับผม
ครับเบิ่งกันนะครับเบิ่งกันนะ ก่อยโยกก่อยเตรียมโตเบาเบา ครับบายใจท่านบายใจ อย่างทำเวลา ตามลงมา ตึ้ม ท่านครับสามร้อยแปดสิบครับ
สามร้อยแปดสิบคะแนน
ข้ามบ่ได้นะครับผมสามร้อยแปดสิบคะแนนนะครับผมสราชวงศ์นะครับผม เจ้าสะอาดอีกแล้วครับมื้อนี้
อ่ะมาลุ้นทีมงาน
กับของทีมงานแอดเทวดาทีมงานกองฟ้าเตรียมเครื่องเข้าฐานเดินกล้อง
อ่ะมาคุยเงินช่างนะครับสำหรับทีมงานหัวทองนะครับ
ต่อโดยสราชวงศ์เลยครับเออต่อโดยแอดเทวดาเลยครับผม
เงิน
สราชวงศ์ขึ้นแอดเทวดาต่อเลยครับผม
เจ็ดหมื่นนะครับผม
มื้อนี้หางใหญ่หางงามครับมื้อนี้ โอ้หางคือใหญ่งามเต็มมื้อนี้ ของแท้ของแท้ โอ้ย้อนแสงครับ
กับแจ้งทาง พี่น้องเอา เอาถั่วดินต้มมาขาย ถั่วดินต้มของพี่น้องเอามาขายนั่นตามที่พ่อแดได้กินน้ำเพลินน่ะมันเป็นหูบูดบูดเด้อ มันเป็นหูบูดบูดแล้ว
อาจารย์ใหญ่มาเองครับมื้อนี้
กับเอาต้มไหมเนี่ย บ่เป็นอุ่นเนื้อต้มไหมเลย กับบายเบิ้งผิวมันนี่มันเป็นเหนียวเหนียวแล้ว นั่นคือบูด
บนมาหน่อยๆนึงครับ ที่บ่หมาน หน่วยหน่วยมันถือกับมีอยู่ไหม
นะถือกับมาถือจังมันจะ บายถือกันเอาเรืออัน กำนันผู้พีเอ้ย บูดแล้วละเอาหน่วยที่กินนั่นทั่วดิน
ที่หนุนหัวมันบ่ออกว่ามันเกิดว่าสูงดี มันเป็นหนุนหัวอีก
เอออยู่ใต้เครื่องบินลงมาจังหน่อย
ร้อยแปดสิบผ่านไป
ขาดออกแล้วครับมาปลายหางที่งอตอนนี้ขาดออกแล้วนะครับ ขาดออกแล้วประคองโตมา ครับมันเป็น อ่ะขาเก้านะครับขาเก้าบ่มีผลครับกับปลายหางที่ขาดออกนะครับ
แทงลดน้ำหนักลงไปอีก
ครับ สองร้อยผ่านไป เบานะครับ เบาเบา
ครับผมเป็นของที่มันกองฟ้า ครับขยับเลยนะครับหลังจากนั้นเป็น
อันนี้ป๊อกๆเนี่ยมั่วอยู่คุณครับ
ยังไม่เห็นเขาปรุงอยู่ยังจะมาว่าเรื่องมัวอยู่
กับเวลาในตอนนี้ สามร้อยพัน คอยโยกคอยเคลื่อนคอยหมุนกินมันแคบตลอด
บอกบอกเขาไปตีข้าวตามในห้อง เอาข้าวตามไปเอาข้าวตามไป เออ
ไปอัดอีกข้ามเลยแล้วเราจะติด
สามเจ็ดสามแปดนี่ว่า ตีตีสูงกันเลยได้สูง
ออกจากบนยินเดือนไปหรอ คอยโยกคอยเคลื่อนรถเราต้องมาเรื่อย เบิ้งฝาขาวมันจะเป็นงามๆด้วยเหรอเด้อท่านเด้อ มันจะเป็นตัวทำการ
สาธุสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทานนางหน่อยธรณี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตณบริเวณนี้
ห้าสิบสี่ร้อยช่าง
เทวดามาเมื่อนี้มาบ่ได้
ต่ำกว่านั้นเกินกว่านั้นคุยกันเอา
ฝากเสียงฝากเป็นลูกเป็นเต้า ฉะนั้นแล้วก็ขออำนาจอิทธิฤทธิบารมี
ทางที่มันกองฟ้า กับวันนี้นะครับชื่นชมกับไทยของพระทุกไทยทุกคณะ ชื่นชมครับพี่น้องตลาดหุ้น มาตรฐานมากๆ ทางที่งานของเพชรแสงแก้วอเฉลิมพลชัยเมฆาซาพร หวยขนุ่มสุขไหม กับฟังนั้นปอธนวัฒน์ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกไกลๆได้หลาย ขอยิ้มแย้ม แอดเทวดา จงโชคดี
สาม สองหนึ่งป้า
หางต้อมเข้าหาง
ต้อม ต้อมเขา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 
หางแกว่งวึดวึด เบิ่งกันไป
โอ้ยควรก็จะสิไปทางใด อย่าไปทางหนึ่งขึ้นมานำอย่าไปทางหนึ่งขึ้นมานำอีกคือเก่า
ไปได้
แต่ว่าบินจำคักครับมื้อนี้
เลขสี่ร้อยบอธรรมดาเบิ่งกันไปเรื่อยๆ ตามไป ตามไป หยุดใจเดียวพิษ สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบ เรียบร้อย
โอ้ยซุ่มบ่เห็นเลยครับ
องศา ธนะ
มื้อนี้ติดสูงครับมื้อนี้
หางดี
บ่โน้มบ่ไหลครับผม
เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ เบา
ไปได้ส่ำนี้เบิ่งครับสิได้เวลาหลายปานใดนะครับสำหรับแอดเทวดามื้อนี้นะครับผมแก้มือ
เบาดีเมตร
แก้มือมาก่อนนะครับผม ส่วนมื้อนี้สิเป็นรูปลักษณ์แบบใดนะครับผมแต่ว่าเรื่องบินน่ะบินจำแล้วครับมื้อนี้ อุตส่าห์หาบักใหญ่นึงยังวี่เบือบๆนะครับมื้อนี้
หางด้านขวา
ขวาด้านซ้าย
รอฟังเวลาสุดท้ายเลยครับผม
เออกันนั่น
เจ็ดสิบแตะเตะผาขาว
มันกับ เออมันเข่าหกสิบเก้านั่นละ หกสิบกว่านั่นละมันเข่าหัน ในกลางในป่าก้อนใหญ่ๆนั่นแปดสิบผ่านไปครับ
เบาเหลือเกินครับเบาเหลือเกิน
โอ้เบาครับ
ขอบคุณสำหรับผู้รักผู้ใหญ่นะครับผู้เห็นความสำคัญ ออกโตให้เรียบร้อย ลดต้นทุน
เสียดายครับตอนขึ้นบ่เห็นนะครับโอ้ยเสียดายครับ ควรไปยืนอยู่ฝั่งหนึ่งก็นำก้นไปมายืนฝั่งพี่ก็นำก้นมาพี่อีกครับโอ้ยตายตายจักสิหลบทางใดนะครับ
กล้องกล้องไปเบิ่งกล้องฟ้ามันก็กล้องพัดไปทางนี้
โอ้
ของสราชวงศ์ก็ไปยืนฝั่งพุ่นก็ควรนำ
ครับเป็นเส้น
ของแอดมายืนฝั่งพี่ควรก็นำมาพี่อีกโอ้ตายตาย
ดำๆพายก่อนนะครับ ครับผม
เลือกบ่เห็นตอนขึ้นแล้วครับ
เบาครับเบาของเขา
เสียดาย
สี่ร้อยครับสามสิบผ่านไป ครับ ตามลงมา สี่ร้อยสี่สิบ
สี่ร้อยสี่สิบคะแนนครับผมทีมงานของแอดเทวดานะครับผมมื้อนี้มาเกียร์มือสำเร็จครับผม
เรากลับมาแล้ว
อาจารย์ใหญ่บอกว่าปล่อยแบบยุคเก้าสิบครับผมปล่อยแป๊ะแตกเพิ่นว่า
อ่า
สุดยอดมากๆครับผมมื้อนี้